สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ครับผมโล่เงินดาบรันสารคามครับ
ครับเป็นไงการซ้อมของเราซ้อมมากี่วัน
ก็สองเกือบสามอาทิตย์ครับ
ครับซ้อมอยู่ดับรัน
ใช่ครับ
นะครับใครเป็นคู่ซ้อมบ้าง
ก็มีเพพี่เพชรนิรันดร์ช่วยปั้มครับ มีชัดชัยครับ
ครับ
ครับผม
ถือว่าตามสูตรไหม
ก็ตามสูตรครับ
อ่าการซ้อมที่ค่ายดับรัน
ใช่ครับ
ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่าง
นะครับน้ำหนักตัววันนี้มาเท่าไหร่
มาร้อยยี่สิบสี่จุดห้าครับ
อ่าลด ศูนย์จุดห้า ต่อเขาปอนด์หนึ่ง
ใช่ครับ ต่อปอนด์หนึ่ง
คือตอนแรกเลยเราเจอดอกไม้ป่า
ใช่ครับ
แล้วคราวนี้มีการสลับปรับเปลี่ยนน้ำหนักไม่ได้กันก็เลยเอายอดธงมา
ใช่ครับ
ดอกไม้ป่ายอดธงมวยซ้ายเหมือนกัน
มวยซ้ายเหมือนกันครับ
หนักใจอะไรตรงไหนไหมเจอมวยซ้าย
ก็ไม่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 หนักใจอะไร
ครับ
ครับผม
ไม่ได้แพ้ทางมวยซ้ายผลงานล่าสุดเนี่ยเราต่อยมวยสากล
ไม่ ใช่ครับเดือนที่แล้ว
ครับเป็นไง
ต่อยพี่ขุนคีรีครับหกยกครับ
ครับ
ก็ชนะคะแนนครบหกยกครับ
ครบ หกยก อ๋อก็ได้ดูร่างกายด้วยเนอะแต่ว่า
ครับได้เลย
muaythai เนี่ยเราหายไปนานมากเลยอะ
ก็หนึ่งปีวันที่สี่เนี่ยครบหนึ่งปีเต็มๆครับ
ครับสี่ธันวาเนี่ย
ใช่ครับเพราะต่อย
ทำไมหายไปนานจังอะ muaythai
ก็ต่อยล่าสุดกับเก้ามงคลแล้วก็
เออ
หายมา
ไม่มีรายการหรือยังไงใช่ไหม
ไม่มี ไม่มีรายการแต่ไม่ได้ชกแล้วก็มีโควิดมาแล้วก็หยุดไปเลยครับ
อ๋อ อ๋อมีรายการแล้วอาจจะปรับเปลี่ยนถอนอะไรกันไป
ใช่ครับ
วันนี้เว้นยาวเลย
ใช่ครับ
ร่างกายอืดไหมเนี่ย
ก็ต้องดูกันบนเวทีครับครับ
ต้องดูนะแต่เราได้เคลื่อนไหวร่างกายมวยสากลแล้วน่าจะใกล้เคียงกัน
ครับ ครับผม
อ่าปีนี้อายุ
ยี่สิบสองครับ
จากจังหวัด
อ่าอุบลราชธานีครับ
ไปปล่อยกี่กิโลกรัม
หกสิบหกสิบเอ็ด
พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ครับก็ฝาก เอฟ ซี โล่เงินดาบรันสารคาม ชาวพี่น้องอุบลและมหาสารคาม ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับ
เย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ผู้รองนะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมยอดธง สจ.โต้งปราจีนครับ
อ่ามาแล้วยอดธงนะครับหลายคนถามหานะครับอ่าตอนแรกเราจะไม่ได้ชกวันนี้
ใช่ครับ
ตอนแรกเรามีรายการวันไหน
วันที่เก้าครับ
วันที่เก้าก็คือสัปดาห์หน้า
ครับ
ตอนแรกก็ต่อยใคร
ต่อยกับเพชรสีทองครับ
อ่าสอศักดิ์นรินทร์แชมป์มวยรอบแล้วคราวนี้ก็อ่าคู่ชกโล่เงินขาดพอดี
ครับใช่ครับ ครับ
หายไปพอดีเราก็เลยโยกมาชกกับโล่เงินแทน
ครับ
ยังไงเจอกับเพชรสีทองกับโล่เงินอันไหนน่ากลัวเนี่ย
ก็ กับใครก็ได้ครับ
เฮ้ยจริงป่ะ
ครับ
แล้วแต่ว่าโล่เงินกระดูกเขาจะดีกว่าเพชรสีทองนะ
ครับ
ใช่ไหมแต่น้ำหนักก็ได้กันก็โอเคมีการต่อกันหนึ่งปอนด์
ใช่ครับ ครับผม
เราต่อยเท่าไหร่
ร้อยยี่ ตอนแรก ร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ครับ
อ่า
แล้วก็พี่เขาขอมาปอนด์หนึ่งก็เป็น ร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครับ
อ๋ออากาศหนาวช่วงนี้ก็สบายๆน้ำหนักจริงๆของยอดธงเนี่ยที่ชกได้ดีน้ำหนักเท่าไหร่
ครับ ครับผม ร้อย
ยี่สิบทำได้ไหมตอนเนี้ย
ร้อยยี่สิบสาม
หรือไม่ได้
ครับ
อ๋อคือใหญ่ขึ้นมาเยอะเลย
ยี่สิบสาม ครับ
เห็นปีที่แล้วชกกับเพชรไทยแลนด์ก็สิบแปด
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ละก็ต้องขึ้นมาประมาณนี้ละ
สิบแปด สิบแปดก็ยากแล้วครับ
หรอไม่ได้ละมั้ง
ครับ ไม่ได้แล้วครับ
เออต้องมาเนี่ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้ละมั้ง
ครับ ไม่ได้ได้ยี่สิบสาม
โอ้โหเพราะ
ครับ
ยี่สิบสามเพราะส่วนสูงแล้วเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยแปดสิบ ครับ
โอ้โหสูงมากเลยร้อยแปดสิบซ้อมอยู่
เพชรยินดีครับ
ครับดึงมาก่อนอาทิตย์หนึ่งคิดว่ามีผลไหม
ครับผม ไม่มีครับ เพราะซ้อมเตรียมตัวเตรียมร่างกายตัวเองมาตลอด
อ่า
ครับผม
แล้ววันนี้วางแผนไว้ยังไงเจอโล่เงินเขาเตะขาต่อยท้องต่อยหน้า
ก็ มี ลูกป้องกันมีลูกรุกแน่นอนครับ
อ่าเรา
ลูกป้องกันตัว
ป้องกันให้อยู่แล้วก็ตอบโต้
ครับครับผม ครับ
ร่างกายทุกอย่างสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
ผลงานล่าสุดต่อยไว้เดือนไหน
เดือนสี่ครับ
ครับ ปีนี้นะ
ครับ
ต่อยกับใคร
ออโต้เมืองผาภูมิครับ
ครับ ผลงานเป็นไงครับ
ชนะน็อกยกสามครับ
เอ้ยเหรอ น็อกยังไงอ่ะ
แทงเข่าครับ
อ๋อ แทงเข่าน็อกเลย โอ้โห นี่แหมมวยรูปร่างสูงยาว เตะซ้ายต่อยซ้าย แต่ว่ามีมีดักแทงเจ็บๆนะครับ
ครับผม
ฉายาเราฉายาอะไรนะ
ซ้ายยาวครับ
ซ้ายยาว
ครับ
นะครับ แต่เพื่อนเรียกอะไรสจอะไรอ่ะ
สจเบิ้มครับ
สจเบิ้ม
ครับผม
โอ้โหแหมมีตำแหน่งเหมือนกันไม่ธรรมดาทำไมต้องเป็นสจเบิ้ม เราชื่อเบิ้ม
ก็ครับ แล้วก็สจเป็นชื่อจากลูกพี่ครับเขาเรียกเขาเลยเรียกสจเบิ้ม
อ๋อ อ๋อเหมือนเรียกเรียกรวมกัน
ครับ
อ่าสจคือสจโต้ง
ครับ
นะครับ แต่เราชื่อเบิ้ม
ครับ
ก็เหมือนรวมเป็นสจเบิ้ม อ๋อ สุดยอด
ครับผม
อ่าเราปีนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
จากจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
หกสิบเอ็ดครับผม
พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ก็วันนี้ฝากพี่น้องชาวฉะเชิงเทราครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
สจเบิ้มครับ นี่โอ้เนื้อตัวดีมาก สูงด้วยนะครับ